อันนี้เปิด supply สิบสอง โวลต์เข้าไปแล้วนะก็ ต่อเข้าผ่านกล่องตัว พี ดี หกสิบ Plus นะฮะ เปิดไฟเพื่อจะจ่ายให้กับตัว ECU ตอนนี้ตัว ECU กินไฟนะอันนี้มัน มันจะรวมไฟของกล่องตัวนี้แล้วก็รวมของ ECU นะกินไฟ ไม่ถึงก็เกือบเกือบหนึ่งแอมป์นะฮะ ตอนนี้ ECU ทำงานแล้ว สแกนให้ดู เป็น Seadoo BRP นะครับ ตัวนี้กล่องนี้ทำมาสำหรับ โปรแกรมซอฟต์แวร์ทำมาสำหรับ BRP Seadoo เท่านั้นนะ ตอนนี้ Diagnostic นะฮะ ตอนนี้ผมต่อแค่ ECU บนโต๊ะนะครับมันก็เลย ผมเอาเป็น by system นะฮะ ถ้า ECU คุยกับกล่อง OBD แล้วมันจะ มีไฟสื่อสารกระพริบตรงนี้นะฮะ ก็ ผมเลือกเฉพาะ อี ซี เอ็ม อันนี้ไม่ได้ต่อนะมันไม่มี ตอนนี้ก็คืออ่านมาจะ อ่าน ECU information อันนี้ error code นะ code ดี ที ซี อันนี้คือ information ก็อ่าน VIN number ได้ อ่าน engine อ่าน model ชื่อของ ลูกค้าที่บันทึกไว้ วันที่ deliver นะวันที่ขายออกไป นะก็คือข้อมูลพื้นฐานอ่านได้มาครบเรียบร้อยนะฮะ นี่คือข้อมูล ECU อ่า ก็เป็นพวก diag code นะ ดี ที ซี code นะ ก็จะเห็นว่ามัน error เยอะเพราะว่าเราไม่ได้ต่อกับอุปกรณ์อะไรนะฮะ มีแค่ ECU ล้วนๆนะดังนั้นก็จะมี error code เยอะแยะเลยนะ ก็อ่ะยังไม่สนใจ error code นี้นะ Data Stream อ่านอะไรได้บ้าง ก็จะ นี่อ่านพวก Speed ของเครื่องยนต์นะ Intake Engine Exhaust Idle Valve Air Intake นะ แล้วก็แบตเตอรี่นะผมเลือกทั้งหมด ก็จะเป็นค่าที่ มันไม่มีเซ็นเซอร์เนาะมันก็เลยจะเป็นค่าที่ยังไม่ถูกเท่าไหร่นะฮะ ก็อ่านได้ตามนี้ เราก็ยังสามารถทำ Active Test ได้นะ Active Test ก็คือ เราอยาก test อุปกรณ์อะไรเราก็กดเข้าไป test นะฮะ สามารถ test ปั๊มเชื้อเพลิง เสียง buzzer คอย หนึ่ง สอง สาม หัวฉีดหนึ่ง สอง สาม ปั๊มเชื้อเพลิงนะ ปุ่ม start นะปุ่ม start stop วี ที เอส อันนี้คือสามารถทำ active test ได้ เดี๋ยวผมจะ active test คอยให้ดูนะ ผม active test คอยที่หนึ่งนะ ตอนนี้ผมต่อ คอยตรงนี้นะฮะคอยหนึ่ง สอง สามนะต่อไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้า คอยทำงานมันก็จะมีไฟ แอล อี ดี ขึ้นมา อันนี้คือ คอยหนึ่งทำงานนะครับ ทำงานปกติ test ได้ ลอง test คอยที่สอง คอยที่สองติดแล้วนะ คอยที่สองก็ทำงาน คอยที่สาม คอยที่สามก็ทำงาน แต่ตัวนี้หัวฉีดตัวชิป ยังยังไม่ถูกต้องนะ test แล้วยัง error อยู่แต่ ก็หัวฉีดที่หนึ่งก็ ไฟมันควรจะติดนะถ้ามันทำงานแต่ ตอนนี้ ตัว อี ซี ยู ยังไม่สมบูรณ์นะครับก็เลยยัง ไม่ทำงานไม่ได้นะ มันบอก test เสร็จแล้วนะแต่ว่าตัว ไฟไม่ออกก็แสดงว่ามัน นะมีปัญหาอยู่ต้องแก้ไขอีกนิดนะ อ่านะ ก็เหมาะสำหรับ ช่างกูนะฮะ สามารถทำ Active Test ได้นะ แล้วก็ตัวนี้ Special Function น่าสนใจนะว่าทำอะไรได้นะ Password นะ อ่านี่ ตัว Special ทำอะไรได้บ้างนะ สามารถ Reset Service Option หนึ่งอันนี้ไม่รู้นะ ปิด Valve Idle ปิด Throttle แก้เลข วี ไอ เอ็น Number ได้ แก้ชื่อ Customer ได้แก้ วันที่ เข้ารับบริการได้นะ นี่คือเมนูที่สามารถแก้ได้นะ และน่าจะเป็นตัวสำคัญเลยก็คือ สามารถคีย์ กุญแจเข้าไปได้นะ นี่ผมจะทำให้ดู นะฮะ สามารถปลดระบบกุญแจได้นะ เช็คดูได้ว่าคีย์กุญแจเนี่ยมันเป็นยังไงนะ status เป็นยังไง สามารถเพิ่มคีย์ได้ลบคีย์ได้เลยหรือจะเคลียร์คีย์ทั้งหมดออกได้นะ แต่ Function นี้นะมันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อ เราต่ออุปกรณ์ครบทุกอย่างนะพวก เรือนไมล์นะ พวก เอ็ม พี เอ็ม นะต้องต่อ ครบนะก็คือต้องทำบน บนรถไอ้บนเรือนะฮะถึงจะสามารถเปลี่ยนได้นะ เพราะว่ามันจะจับคู่กันอยู่นะทั้ง เรือนไมล์คลัสเตอร์ เอ็ม พี เอ็ม นะ ทำบนโต๊ะทำทำไม่ได้นะถ้าจะทำก็ต้องต่ออุปกรณ์พวกนั้นให้ ให้ครบนะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนชื่อได้นะ แต่ตอนนี้ก็คือ เช็คได้ดูได้อย่างเดียวนะเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้ต้องต้องไปทำที่บนเรือ บนเจ็ตสกีอย่างเดียว อันนี้ก็คือ Function นะตัวอุปกรณ์ทั้งหมดที่ เครื่องมือนี้สามารถจะ สื่อสารได้นะฮะ ก็ นะ ผม ขอจบการรีวิว อุปกรณ์ OBDstar เพียงแค่นี้นะครับ